ไกด์เพลงตาฮักแท้น้อ เห็นอ้ายย่างผ่านมาหัวใจน้องมันกระสับกระส่าย โอ๊ยมาเป็นตาหน่าย คนหยังน่ะคือมาหล่อคักแท้ เทิงอยากอายอยากเว้าแต่ใจน้องมันบ่กล้านี่แหม ใจมันอ่อนแอแล ยามอ้ายหันหน้ามาแนมเบิ่ง อยากเข้าไปถามอยากสานความสัมพันธ์ ลองมาเป็นแฟนกันเบิ่งบ่อ้าย สัญญาสิฮักอ้ายผู้เดียว สิบ่เที่ยวไปฮักผู้ใด สิยกให้อ้ายเบิดใจของน้องเลย ตาฮักแท้น้อ มาหล่อแท้เด้ ใจมันเกเรอ้ายอยากเดินเซ เซไปหาอ้ายรอยยิ้มหวานหวาน ของอ้ายมันบาดหัวใจ น้องนี่สิเป็นบ้าตาย ญ้อนคิดนำอ้ายฮู้บ่ อยากเข้าไปถามอยากสานความสัมพันธ์ ลองมาเป็นแฟนกันเบิ่งบ่อ้าย สัญญาสิฮักอ้ายผู้เดียว สิบ่เที่ยวไปฮักผู้ใด สิยกให้อ้ายเบิดใจของน้องเลย ตาฮักแท้น้อ มาหล่อแท้เด้ ใจมันเกเรอ้ายอยากเดินเซ เซไปหาอ้ายรอยยิ้มหวานหวาน ของอ้ายมันบาดหัวใจ น้องนี่สิเป็นบ้าตาย ญ้อนคิดนำอ้ายฮู้บ่ ตาฮักแท้น้อ มาหล่อแท้เด้ ใจมันเกเรอ้ายอยากเดินเซ เซไปหาอ้ายรอยยิ้มหวานหวาน ของอ้ายมันบาดหัวใจ น้องนี่สิเป็นบ้าตาย ญ้อนคิดนำอ้ายฮู้บ่ น้องนี่สิเป็นบ้าตาย ญ้อนคิดนำอ้ายฮู้บ่